คุณศรีรัตนา ภาวุฒิเสถียรคุณเที่ยงจือ คุณชูศรีแซ่เล้า คุณประยงชัยกิติสิน คุณกรณีเด็ก
โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ได้ถือกำเนิดขึ้น เนื่องเพราะการเสด็จพระราชดำเนินออกตรวจเยี่ยมราษฎรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาตามพระราชดำริที่จังหวัดปราจีนบุรี และทรงทราบว่าเกษตรกรผู้ยากจนต้องเช่าโคกระบือมาใช้แรงงานในราคาแพงมาก และบางครั้งเมื่อจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตรแล้วเกือบจะไม่ได้อะไรเลยเพราะต้องใช้จ่ายเป็นค่าเช่าโคกระบือไปเกือบหมด จึงได้ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งธนาคารโคกระบือขึ้นในปี สองพันห้าร้ ยี่สิบสอง เพื่อทำการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน ให้มีโอกาสได้โคกระบือไว้ใช้แรงงานเป็นของตนเอง โดยการให้ยืมหรือเช่าหรือเช่าซื้อ หรือวิธีการอื่นใดในราคาถูกจากส่วนราชการ องค์การหรือเอกชน ด้วยเหตุนี้กรมปศุสัตว์จึงได้สนองพระราชดำริ โดยใช้กระบือของกรมปศุสัตว์จำนวน สองร้อยแปดสิบ ตัว ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน ในเขตพื้นที่โครงการพัฒนาที่ราบเชิงเขาตามพระราชดำริที่จังหวัดปราจีนบุรี ในอำเภอสระแก้วและอำเภอวัฒนานครเป็นครั้งแรก โดยให้เช่าซื้อและผ่อนส่งใช้ภายในเวลาสามปี ต่อมา ข่าวโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรได้แพร่หลายออกไป จึงมีผู้มีจิตศรัทธาติดต่อขอบริจาคโคกระบือให้แก่กรมปศุสัตว์ เพื่อนำไปใช้ในโครงการอีกเป็นจำนวนมาก ถ้าจะกล่าวกันไปแล้ว ชีวิตโคกระบือเป็นสัตว์คู่ทุกข์คู่ยากกับชาวนาไทยมาช้านานหลายชั่วอายุคน ชีวิตเหล่านี้กรำแดดกรำฝน เหยียบย่ำผืนนา เพื่อก่อเกิดเมล็ดข้าวหล่อเลี้ยงมวลมนุษยชาติ และมีจำนวนไม่น้อยที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกกับความอยู่รอดในสภาพอดมื้อกินมื้อของผู้เป็นเจ้าของ เมื่อรับรู้ว่าหนทางอันน่าสะพรึงกลัวรออยู่ข้างหน้า ความหมายที่สื่อจากดวงตาเหล่านี้ ใครจะรู้ได้บ้างว่า เขาคิดเช่นไร
ตอนที่เข้าไปครั้งแรกที่โรงฆ่าสัตว์นะมีความรู้สึกว่าคือตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์มาก่อนก็ไปครั้งแรกก็คือตอนที่ไปปล่อยโคกระบือเนี่ยนะรู้สึกว่า อืมมันมันสกปรกนะฮะแรกแรกเริ่มเลยที่เราเห็นก็คือความสกปรกเลอะเทอะแล้วก็แบบมีวัว แขวนควายบ้างกระโตงกระเตงนะบางบางมุมก็ไปอยู่กันเป็น จุด นะมีขี้งัวมีขี้ควายเต็มเลยแล้วครั้งแรกที่ไปเห็นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่านอกเหนือจากความสกปรกแล้วรู้สึกว่ามันน่าสงสารนะเพราะว่าวัวแต่ละตัวนี่บางตัวนี่เขาว่าร้องไห้เนี่ยก็เห็นจริงๆนะว่าว่าว่าเขาเขาร้องไห้จริงๆนะแล้วก็แบบอยู่กันแบบบางกลุ่มนี่ก็จะอยู่กันแบบแน่นมากเลยนะคะเพื่อที่จะรอคิวเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์นะครั้งแรกก็รู้สึก ใจคอมันหดหู่มากกว่าก็อยากจะฝากไปถึงท่านที่เป็นชาวนาทั้งหลายนะฮะคืออยากจะให้มองวัวควายเหล่านี้นะเหมือนกับเขาเป็นชีวิตชีวิตหนึ่งที่สำคัญกับเรานะเพราะว่าเอาเอาอารมณ์อย่างเวลาต้องเป็น เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่ยังมีความรู้สึกว่าเราซื้อเข้ามาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเรามีความรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันกับเขามากเลยนะคะก็คงจะคล้ายๆกันนะวัวควายเหล่านี้ก็คงจะเหมือนกันเพราะว่ายามที่เราเลี้ยงดูเขาเขาก็ไถนาให้เรานะได้ข้าวได้อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะอยู่กับเรามานานก็เหมือนกับว่า อยู่หลายปีทีเดียวนะคะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านที่เป็นชาวนาชาวไร่ทั้งหลายเนี่ยอยากจะให้รักเขาไม่ใช่ว่าพอวันหนึ่งที่เขาหมดความหมายไปแล้วก็ขายเขาไปเป็นสเต็กไปเป็นลูกชิ้นปิ้งไปเป็นเนื้อที่ ชาวบ้านมากินกันเนี่ยนะคะอยากจะให้รักแล้วก็ผูกพันกับเขามากมากกว่าที่จะขายเป็นเนื้อนะคะ
สิ่งที่ประทับใจ ในการปล่อยโคกระบือที่ดิฉันจำอยู่ไม่ลืมเนี่ยนะคะคือว่าจากการที่เราไปสัมผัสเขามา มากเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเขาเป็นสัตว์ที่ สัตว์ใหญ่ที่เชื่องน่าสงสารแล้วก็เป็นสัตว์ที่รู้ภาษาค่ะอย่างตอนนั้นไปปล่อยเอ่อไป เราไปปล่อยโคกระบือครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะเขาจูงออกมาจากโรงฆ่าเนี่ยจูงมาหลายตัว ทีนี้ตัวหนึ่งเนี่ยพอเขารู้ว่าเขาเนี่ย ไม่ได้รับการปล่อยในขณะนั้นคือจูงมาสี่ตัวแต่คนที่ปล่อยเขาเนี่ยมีแค่สามคนสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ยอมรับ ที่จะปล่อยกระบือในวันนั้นเพราะเขามีเจตนาว่าเขาต้องการปล่อยโค เพราะเขาถือเคล็ดอะไรก็ไม่ทราบทำให้กระบือตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกจูงกลับไปโรงฆ่าสัตว์ ทีนี้กระบือตัวที่ถูกจูงกลับไปเนี่ย พอเขาพอเด็กที่จูงมาเนี่ยนะคะจูงหันหน้ากลับไปโรงฆ่าสัตว์เนี่ย เขาน้ำตาเขาไหลมาทันทีเลยเขาหยดมาแบบหยดลงพื้นเป็นเม็ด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 ลงมาทันทีเลยค่ะซึ่งดิฉันเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยดิฉันก็ร้องไห้ตามเลยแล้วก็เข้าไปลูบศีรษะลูบหัวเขาเนี่ยแล้วก็บอกเลยบอกว่า โอเคเดี๋ยวจะขอดูซิว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่รอดชีวิตหรือเปล่าหมายหมายความว่าเป็นตัวที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งปล่อยอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวที่เป็นเป็นส่วนเกินพอเช็คแล้วเนี่ยค่ะขณะที่เราขอเช็คเนี่ย น้ำตาเขาหยุดไหลนะคะหยุดนิ่งเลยแล้วพอเราเช็คเสร็จปรากฏว่าไอ้ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ที่มีผู้จองแล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยในขณะนั้นก็ถูกจูงมาเป็นตัวสุดท้ายเท่านั้น ถ้าเผื่อเราไม่เช็คตรงนี้ก่อนเนี่ยสัตว์ตัวนี้เนี่ยอืมมันก็จะต้อง คือเขาต้องกลับไปสู่โรงฆ่าทั้งที่เขาได้รับการปลดปล่อยแล้วนะคะทีนี้พอเราทำพิธีเลยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อ ก็เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางนั้นจูงไปสู่คอกที่ ปลอดภัยนะคะคอกที่รอกรมปศุสัตว์ในขณะที่จะจูงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยซึ่งเขาหยุดร้องไห้มาแล้วเนี่ยพอจะจูงเขากลับไปทางอีกด้านหนึ่งเขาก็ร้องไห้ขึ้นมาอีกครั้งแต่นิดเดียว ร้องมาอีกมีน้ำตาหยดประมาณสักนิดเดียวค่ะแล้วเขาก็ไป อันนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดิฉันจำมาจนเดี๋ยวนี้ว่าเขาเป็นสัตว์ที่รู้ภาษานะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เอ่ออะไรบางอย่างเนี่ยทำให้เขาแสดงออกได้หรือเปล่าแล้วเขาพูดเขาพูดไม่ได้เท่านั้นเองที่เราที่เรา เพราะนั้นการช่วยเขาแต่ละครั้งเนี่ยยังคิดว่ามัน เอ่อคือถ้าคนที่ไปพบเองเนี่ยค่ะจากประสบการณ์เองแล้วเนี่ยคุณคุณจะไม่ลืมและคุณจะอยากช่วยเขาไปเรื่อยๆ
ตามปกติ โคกระบือเมื่อโตเต็มที่คืออายุประมาณ สองถึงสาม ปี ตัวเมียก็เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เมื่อผสมพันธุ์แล้วจะอุ้มท้องระยะเวลาเก้าเดือนเหมือนกับคน ก็จะคลอดลูก เฉลี่ยแล้วคือสามารถคลอดลูกได้ปีละหนึ่งตัว ส่วนกระบือจะอุ้มท้องนานกว่า มีลูกได้ประมาณสองตัวในสามปี และถ้าไม่ถูกฆ่าซะก่อน โคกระบือจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณยี่สิบปี
ผมก็ได้เคยมีส่วน ร่วมมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสมัยที่ผมอยู่ธนาคารประเทศไทย ก็ได้รวบรวมเงิน การในระหว่างพนักงานของธนาคารแห่งประเทศไทย ช่วยชีวิตโคกระบือไปจำนวน ร่วมในในโครงการดังกล่าวนี้ไปจำนวน ประมาณร้อยชีวิต แต่ว่าใน การบริจาคในครั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็น สภาพที่แท้จริง ผมจะเห็นสภาพที่แท้จริงเมื่อ บริจาคในปีที่แล้วซึ่งผมไปร่วมร่วมในพิธีบริจาคด้วย ที่โรงฆ่าสัตว์ ที่ จังหวัดปทุมธานี ก็ได้เห็น โคกระบือเหล่านั้นก็รู้สึกสมเพชอย่างมาก รู้สึกน่าสงสาร เพราะว่าผมไป มีความคิดว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ต่างก็รักชีวิตของตัวเองทั้งนั้น เมื่อเห็นสภาพของโรงฆ่าสัตว์ เห็นสภาพของโคกระบือที่ถูกชำแหละ ผมรู้สึก ดีใจที่มีส่วนได้ช่วยชีวิต โคกระบือเหล่านี้จำนวนหนึ่งให้มีชีวิตยืนยาวต่อไป และนอกจากนั้น โคกระบือเหล่านี้ยังจะเป็นประโยชน์ ช่วยชาวนาที่ยากจน ในต่างจังหวัด ช่วยทำงาน ก็ชาวนาความจริงชาวนา ไม่ใช่ว่าจะทุกครอบครัวจะมีโอกาส มีโคกระบือใช้งานได้ ถ้าหากว่า ได้รับโคกระบือมาบริจาคมาสักตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ยผมจะว่าจะทำให้ชีวิตของเขา มีความอยู่ดีกินดี ขึ้นอีกอย่างมาก
โคกระบือที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์เพื่อซื้อเข้าโครงการธนาคารโคกระบือนั้น จะได้รับการฉีดวัคซีนโรคปากและเท้าเปื่อย โรค hemorrhagic septicemia หรือโรคคอบวม และเจาะเลือดเพื่อตรวจโรคแท้งติดต่อ และเมื่อโคกระบือส่งถึงแต่ละจังหวัด เจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์จะทำบัญชีควบคุมดูแลและแจกจ่ายให้เกษตรกรยากจนยืมไปใช้งาน พร้อมทั้งดูแลเรื่องการผสมพันธุ์ให้ เมื่อลูกอายุครบหนึ่งปี ทางโครงการก็จะนำแม่โคคืนไป เพื่อให้เกษตรกรคนอื่นรับไปใช้งานต่อ หากเกษตรกรต้องการซื้อโคกระบือเป็นของตนเอง ก็จะได้รับการช่วยเหลือให้ผ่อนส่งในระยะเวลาสามปี โดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
แต่พอได้รับควายมาจากโครงการธนาคารโคกระบือพวกฉันก็มีความภูมิใจหลายค่ะดีใจที่ได้มีควายมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ก่อนพอมีควายก็เลยเซาควายเพิ่นมาเฮ็ดนาค่ะเดี๋ยวนี้มีมาได้ลูกตัวหนึ่งแล้วก็ได้ จึงดีใจหลายที่มีควายของเจ้าของที่เป็นลูกควายน้อยนี่ค่ะ ที่ได้มาเลี้ยงเป็นควายของตัวเองก็ดีใจ ถ้าไปไสมาก็คือถึงควายค่ะที่ไปหาเบื้องต่อมาก็สิไปหาหญ้าให้ควายกินเป็นน้ำเป็นน้องก็สิสิเบิ่งดูแลอย่างดีค่ะดีใจหลายค่ะ
ความรู้สึกแต่ก่อนนี่บ่มีงัวมีควายของบ้านผม เดี๋ยวนี้ได้ตั้งธนาคารโคกระบือขึ้น ได้ใส่ แรงงานจากควายคือการทำไร่ทำนา และ ไปกิจการขายให้อ้อยให้มัน ก็ได้สะดวก ก็ได้ไปยืมบ้านอื่นก็ได้ไปเช่าบ้านอื่น มา
มีความยากจนมากครับ ต่อมานี่ผมก็ได้รับ หัวโครงการของพระราชทานเข้ามา ผมรู้สึกว่าดีใจมากครับ ที่ได้ รับโครงการน้ำน้ำเพลิน ตั้งบริษัทเพิ่นก็ส่งมาให้ผมก็ดีใจมาก แต่ต่อมานี่ผมก็เลี้ยงมันมากผมก็หักมันแหละครับเพราะผมจะได้ลูกมันมา แล้วแม่มันก็ก็จะขยายให้คนอีกอื่นอีกต่อไป
ตั้งแต่ได้ควายมานี่ แล้วก็ลูกมัน พวกผมก็ได้ใส่ มาได้หลายตัวองเสียก็ นั่นก็เป็นทรัพย์สิน เออของพวกผม เวลาเดือดร้อนมา เออ ที่จำเป็นมาเวลาเจ็บป่วยจังซี่ ก็ได้ปลดเปลื้อง
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาซอยเหตุงานเหตุหน้าแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ได้ออกลูกมาหนึ่งตัวแล้วค่ะ
บางทีก็ไปรับจ้างไถ แทนแรงงานหารายได้ก็เนื่องจากกล้วย นี่ก็รายได้ เออรายได้เสริมของพวกผม รู้สึกว่า ดีขึ้นหลายก็เก้าหลายครับ
เสี้ยววินาทีชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์ กลับคืนสู่ท้องทุ่ง สัตว์เหล่านี้ นอกจากจะช่วยกระดูกสันหลังของชาวนาให้เหยียดตรงเพื่อต่อสู้งานบนผืนนาผืนไร่แล้ว ยังทำให้เกษตรกรมั่นใจว่า เขายังมีหลักทรัพย์ที่สามารถออกลูกออกหลานต่อไปได้อีก
โครงการนี้กรมปศุสัตว์ตั้งเป้าหมายที่จะรับบริจาคโคกระบือจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวเพื่อนำไปให้บริการแก่เกษตรกรผู้ยากจนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่น รายยืมเพื่อการผลิตตามหลักเกณฑ์ของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ท่านผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมโครงการนี้นอกจากจะได้ไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการได้ใช้แรงงาน โคกระบือแล้วนำไปเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรของตนเอง ซึ่งนับว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นปีที่ห้าสิบ ซึ่งนับเป็นมหามงคลสมัย อันพิเศษยิ่งนี้ กรมปศุสัตว์ได้จัดทำโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือพันธุ์ดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเปิดโอกาสให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ได้ถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านโดยร่วมบริจาคโคกระบือหรือทรัพย์ตามกำลังศรัทธาแก่เจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ซึ่งในส่วนกลางติดต่อได้ที่ฝ่ายโครงการพิเศษกองแผนงานกรมปศุสัตว์ ในส่วนภูมิภาคติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
พระบารมีจากโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ แผ่ไพศาลสร้างความปิติกับทุกชีวิต กับหัวใจของผู้บริจาคที่มีโอกาสทำให้ชีวิตโคกระบืออยู่รอด กับเกษตรกรสำหรับโอกาสใหม่ของชีวิตที่จะมาถึง และก็เพราะผลของพระบารมีที่ทำให้ชีวิตของโคกระบือเหล่านี้ พ้นจากเงื้อมือของเพชฌฆาต และนี่คือเหตุผลที่ว่า ทุกชีวิตชื่นได้เพราะพระบารมีโดยแท้ ผู้มีความประสงค์ไถ่ชีวิตโคกระบือ ติดต่อฝ่ายโครงการพิเศษกองแผนงานกรมปศุสัตว์ โทรศัพท์ สองห้าสอง หกเก้าสี่หนึ่ง หรือ สองห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสามหก แปด ต่อ หนึ่งเก้าหนึ่ง และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดทุกจังหวัด การให้ใดๆเหนือกว่าการให้ชีวิตไม่มี ขอเชิญร่วมโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือพันธุ์ดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ห้าสิบ ผู้สนใจติดต่อขอไถ่ชีวิตโคกระบือได้ที่ฝ่ายโครงการพิเศษกองแผนงานกรมปศุสัตว์โทรศัพท์ สองห้าสอง หกเก้าสี่หนึ่ง หรือ สองห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสามหก แปด ตอน หนึ่งเก้าหนึ่ง และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดทุกจังหวัด